อ๋อ
แดนเซอร์เหยียบ
อ๋อ
อยู่ข้างล่างนะลูกนะ
ไม่ใช่ลูกน้อยนะ
นะไม่ไม่ต้องร้องนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไลอัน
มองทุกคนมองทุกคน
เดี๋ยวพ่อไลอันให้ตังค์ยี่สิบบาทนะลูกอย่าร้องไห้
อ่าเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะลูกนะ
จ้าฟังพ่อนะลูกนะ
อ่า หน้าเหมือนฉันเลยนะเนี่ย หน้าเหมือนพี่ใหญ่เลยเขาบอก
เหมือนด้วยเหรอ
ฮะ
เหมือนใช่ไหม
ครับคล้ายครับคลา
อ๋อ ลูก
ฮะ
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อให้
นี่เป็นมิตรแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เป็นมิตรที่แบบเป็นเพื่อนที่ดี
อ่าใช่ใช่ครับ
เอาไม่เล่นมิตรฉับรู้จักพี่ไลอันไหมลูกรู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักไหมพี่ไลอันหล่อไหมลูก
พี่อะไรอ่ะ
หนูหนูดัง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 ๆลูกดังๆพี่ไลอันหล่อไหมจ๊ะ
พูดว่าอะไรนะ หล่อไหม
หวาน
พี่ไลอันเนี่ยว้าว
เออ
จ้ะ
อ๋อ ใช่ไหม
ครับ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินข้าวยังถ้าทางจะหิวนะยัดมือทั้งอันเลย
กินข้าวกิน กิน เออรู้ได้ไงว่าเขาหิว
นั่นน่ะมือเขาเปียกน้ำลายเลยนะ
นี่
ฮะเขินเหรอ ไม่น่าทรงนี้เหมือนเพิ่งปลุกมา
แต่แต่น้องแต่น้องแบบรีบมาดูพี่ไลอันเนาะ
ใช่ครับ
ดูสิขนาดรองเท้ายังใส่กลับด้านอยู่เลยอะ
ใช่
ตาไวจริงๆ
โอ้ใส่ของพี่มาใช่ไหมเนี่ย ฮะใส่เป็นเรือเลยลูก
<laughs> อ๋อ
อันนี้ถ่านหมดป่ะหรือไง ลูกใครครับเนี่ย
ลูกลูกใครครับลูกลูก
ไม่รู้อ่ะแล้วเธอถ่ายอยู่นะลูก อ๋อ
อ๋อ
อ่ะลูกใครลูกใครครับ
ครับลูกใคร
ลูกใครครับ ไม่มีด้วยไม่มีคนรับ ไม่ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดอายครับ
เออเออ
ปิดไว้
จ้าลูก
ลูกใครครับ แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อวรรณาครับ
อ๋อ นู่นเลยครับไปเชิญ หนูลูกใครเนี่ยพี่อยากรู้
ใช่ไหมลูก แม่แม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหน อยู่ไหน
คนไหนแม่คนไหนแม่
อะไรนะลูก หนูจะเปิดสะดือทำไมล่ะ ไม่ต้องเปิดสะดือนะลูก เอาอย่างนี้
ทั้งคืนน่าจะไม่จบพี่วันนี้
ใช่ใช่เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องลองไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูอยู่ตรงบันไดนะลูกนะนะนะลูกนะแหม
ร้องเพลงดีกว่า อ่า
ต้อง
แล้วลูกมาทำงานด้วยเหรอ
เปล่า กลัวน้องจะโดน
อ๋อ
แดนเซอร์เหยียบ
อ๋อ
อยู่ข้างล่างนะลูกนะ
ไม่ใช่ลูกน้อยนะ
นะไม่ไม่ต้องร้องนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไลอัน
มองทุกคนมองทุกคน
เดี๋ยวพ่อไลอันให้ตังค์ยี่สิบบาทนะลูกอย่าร้องไห้
อ่าเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะลูกนะ
จ้าฟังพ่อนะลูกนะ
อ่า หน้าเหมือนฉันเลยนะเนี่ย
<laughs>
หน้าเหมือนพี่ใหญ่เลยเขาบอก
เหมือนด้วยเหรอ
ฮะ
เหมือนใช่ไหม
ครับคล้ายครับคลา
อ๋อ ลูก
ฮะ
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อให้
นี่เป็นมิตรแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เป็นมิตรที่แบบเป็นเพื่อนที่ดี
อ่าใช่ใช่ครับ
เอาไม่เล่นมิตรฉับรู้จักพี่ไลอันไหมลูกรู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักไหมพี่ไลอันหล่อไหมลูก
พี่อะไรอ่ะ
หนูหนูดัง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 ๆลูกดังๆพี่ไลอันหล่อไหมจ๊ะ
พูดว่าอะไรนะ หล่อไหม
พี่ไลอันเนี่ยว่า
เออ
จ้ะ
อ๋อ ใช่ไหม
ครับ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินข้าวยังถ้าทางจะหิวนะยัดมือทั้งอันเลย
กินข้าวกิน กิน เออรู้ได้ไงว่าเขาหิว
นั่นน่ะมือเขาเปียกน้ำลายเลยนะ
นี่
ฮะเขินเหรอ ไม่น่าทรงนี้เหมือนเพิ่งปลุกมา
แต่แต่น้องแต่น้องแบบรีบมาดูพี่ไลอันเนาะ
ใช่ครับ
ดูสิขนาดรองเท้ายังใส่กลับด้านอยู่เลยล่ะ
ใช่
ตาไวจริง
โอ้ใส่ของพี่มาใช่ไหมเนี่ย ฮะใส่เป็นเรือเลยลูก
ๆอ๋อ
อันนี้ถ่านหมดป่ะหรือไง ลูกใครครับเนี่ย
ลูกลูกใครครับลูกลูก
ไม่รู้อ่ะแล้วเธอถ่ายอยู่นะลูก อ๋อ
อ๋อ
อ่ะลูกใครลูกใครครับ
ครับลูกใคร
ลูกใครครับ ไม่มีด้วยไม่มีคนรับ ไม่ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดอายเขา
เออเออ
ปิดไว้
จ้าลูก
ลูกใครครับ แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อวรรณาครับ
อ๋อ นู่นเลยครับไปเชิญ
ใช่ไหมลูก
หนูลูกใครเนี่ยพี่อยากรู้
แม่แม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหน อยู่ไหน
คนไหนแม่คนไหนแม่